ก็ยอกก็ย่องอีกละหลานสาวนี่ก็ได้ สบายดีเด้อป้าลุงบัดจุกคนสบายดีก็ลูก บายดีเนาะไปได้ จะได้จะได้อาอาพาไปเบิ่งบ้งนะ อาให้บ้งจับคอได้ตรงไหนนี่ บ่บายดีนี่ อยู่ซื่อนะ มีแต่ย่านย่านจักย่านนี่ซะ กินโจ๊กอื้อบัดถ้วยหนึ่ง โจอื้อ โอ้ฮ้อนอยู่เพื่อนกับเบื่อ ไปใส่กระทั่งกับเปื้อน ฝนตกลิ้น โอ้ย อันนี้ก็ได้ อย่ามาเล่น อย่ามาหากาดขึ้นมาน้ำกาดว่ะ ก็ขึ้นมาน้ำกาดคือว่าไปเล่นน้ำกาด หืม คือว่าไปเล่นน้ำกาดล่ะบัดนี้ หืม บ่ลูก หืม คือบ่เล่นน้ำกาดอ่ะ หืม บ่ได้อย่าดึกใส่อาได้นี่ดังดังเจ็บดังนี่นี่
ยังไม่ทันได้เปลี่ยนเปลือกอยู่ดิ
อืมนะดังดังอาน
แก้บ่ได้เด้
กาดสบายดีนะกาด
สบายดีสบายดีเด้
วัฒนาสบายดีบ่เป็น
ไปเฮ็ดน้ำเอื้อยแม่ มา เบิ่งจับก้นกับเบิ่ง
อืม
สบายดีรู้สอนได้สบายดีรู้เอ้ยเฮ็ดบ่เป็น
ผู้ ใช้มืออ่อนเจ้านะมือเป็ดเจ้านะอยู่โต๊ะอยู่โต๊ะชาวกาดผู้
สอนดู
มือพี่เพจเจ้านะ มือพี่เพจเจ้านะ
ใส่สอนได้สบายดีก่อนมามา
ไปเอาแม่มือไปเอาแม่มือพี่เพจเจ้านะ
มาสอนได้ดู โอ้ยอย่ากระโดด
ไปเอาไว้ไปเอามือพี่เพจเจ้าเด้ออยู่ในโต๊ะอยู่ใน
หัวคิ้วหัวกูด
อยู่ในโต๊ะชาวกาดเด้อ ไปละย่างไป
โอ้ยเด้
เห็นว่าลูก
นี่ เออยังไปเลยยัง
ย่างไปลูกย่างไปเอา
ส่งมาไปจะช่างหัดเกาะอยู่
โย ส่งมันเคินแล้วอะ เออเอามาหยอกชาวกาดไว้ปะนี่ <laughs> เอามาหยอกชาวกาดไว้มือพี่เพจนะ ว้าย
เอาเอามาแบ่งกันได้แบ่งดิ
ให้ชาวกาดที่อันหนึ่ง เล่นน้ำกันอะไรบ้านี่ เอาเอาไปจับชาวกาดด้วยเหรอ
แบบนี้ก็ช่างชื่อเล่นหน่อยกันแล้ว
อืม จักรจี้เห็นดิ ใช้บาทน้อยได้ค่ะลูกหมกบาทนะ หมกบาทน้อยละอย่าพูด พูดบาทน้อย
มือเขียดตะปาดได้เลย
บาทน้อยเด้อ โอ้เพื่อนในกระหกในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผลหัวแล้วก็เอามาตรง
มันเล่นอะไรนี่มันเล่นอะไร
บาทน้อย
มันเล่นอะไร สอนเล่นเลยดู
<laughs> พอดในสกาดองดูคนพอดเก่งนะ
นี่มันเล่นดึง
เห็ดได้พอดนะพอดพอดนะ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อชายตูดชายตูดเล่นมือนั่นบ่ดีกว่า
ทำทำทำ ทำเป็นปะ
ฮับได้ฮับฮับ
โอ้ยจะเป็นจัง
เต้นเดาะเต้นดองสิ มินวาดเด้
บาดบ่อาบน้ำไปจัก
แมนบ่มินไผ
หืม
ฮะ เฮ้ยหรือว่ามันดอดเท่าดังซะ
<laughs> บ่มันบ่ได้แข็ง
มือปีเป็ดนี่ ว้าย
มันเป็นก้อนฟูน
ว้าย เบ้อมันสิจับหนาวะบึบ <laughs> จึ๊บจับคอวะ เปรี้ เอ้ย จับคอวะนี่จึ๊บ ตับ อ่าไปจับคอสกาดไว้
วาสนา
อ่ะเอาจับคอสกาดไว้ ว้ายจับคอสกาดไว้เป็น สิไปยืนเย็นอยู่คนเดียวเหรอบ่ ว้ายเราไปจับคอสกาดไว้ อืม ช่างไฟ มัดเขาให้แต่ละมือนี่เต้นนี่คักคืออย่างนี่เขาเพิ่นนี่
ดังๆเลย
อ่า ว้ายย่านนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มือเป็ดนี่มือเป็ดนี่มือเป็ดนี่ ว้ายมันจะจับคอว่ะได้นานนานอย่าไปหาแนวเล่นนะเบิ้ง เก็บไปสั่งมาบัด จ้าบอกเอามาก็จ้า เอามาเห็นหยัง เอามาเห็ดหยัง เอามาเห็ดหยัง เฮ้ยเอามาหยังของอานะฮะ
แตกแล้วจะสิตก
อืมอืม เก็บมา เก็บมันไม่เหยียบมันนะฮะ ยาขม อืมยาขมเอี่ย น่ะมันจับคอคนน่ะ น่ะ มือเป็ดนี่มือเป็ดจับคอนี่ อ้าวจับกี่แห่เพิ่นมานี่อ้าว อ้าว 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 อ้าวมันจับคอเพิ่นมาเดียว <laughs> จับคอสกัดดู อ่ามันจับคอสกัดดู ดิกเนียมบ่เนาะ มือเป็ดนี่ มือ
ไม่เป็น
ว้าย เอ้ยย่านไหมย่านไหม จับเอ้ยจับหน้าบ้านเอ้ย เอ้ย จับหน้าบ้านไหนดิจับคอบ้านเน่นี่นะนี่นะ อันนี้นะนี่นะ จับบ้านเลยจับบ้านเลย นั่น นั่น นั่นมันจับเพิ่นนั่น นั่นเพิ่น อืม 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 นั่นนั่นนั่น เอ้ยจับแขนคนบัดนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย หืม หืมหืมเป็นจังไดบัดนี้ฮะ หืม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  จับแขนน้องวาสนาเน่นี่จับคอน้องวาดเน่ ช่วยด้วยเด้ ช่วยด้วยเด้ มือเป็ดนี่ มือเป็ดนี่นี่ บ่ญาติหน่อยวะ ขนาดห้ายังจักกะจี้นี่ อืม ด้วยญาติ เห็นไหมใช่ลูก ใช่สีแดงนะ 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 ผู้ทางก้นผู้ในก้นผู้ในขาผู้นั่น เอาไปจับคอสกัดดูหยอกสกัดดู เอาไปหยอกสกัดอย่าถิ่มลงหันเด้อถิ่มลงหันอ่าเอาบ่ได้ให้ได้บ่ได้เอาอ่าบ่ได้เอาให้ได้ อย่าถิ่มลงหันเด้อ อ่าบ่ได้เอาให้ได้อ่าเอาไปได้ได้
มีเปอร์เซ็นต์
นั่งลง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แบบนี้ก็ได้
อืม นานนาน อยู่เฉยๆ อืมปวดปวด
แบบนี้ก็ได้
ยางแหละตุงตุยตุงตุยตุงตุยไปละ อืมหยุดเนี่ยจากตี ตีก้นคน เห็นยังนี่ อยู่ซื่อชนหูดังอาซะ เจ็บได้นี่ เจ็บดังได้นี่ เจ็บนี่เจ็บนี่เป่าให้อานี่ เป่าให้อานี่เจ็บนี่ อยู่ชื่อเจ้านายหาเจ้าหาสิเจ็บ นั่งลง เอาไปจับข้อชาวกาดผู้ให้ชาวกาดดิกเนียมไป นี่มือเป็ดเจ้านี่เอ้ย นั่งลง นั่งลงแล้ว ไอทิดไปหน้าแหละ มื่อนี้ไอทิดไปหน้าได้มื่อนี้ เดี๋ยวไอทิดกับมาไหม มาวัด เดือนไปใช้นะวัด ฮะ <laughs>
มันต้องให้ตกลงไปเลยที่ไหน
เอ้ยมันจะกัดคอคน <laughs> กัดคอคน กัดคอคนเร็วดิ
บอซอย
กัดคอเร็วดิเฮ้ย
คอดีๆดิคอยซอยดีๆดิ
มันกัดคอเร็วดิเฮ้ย ใช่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  ฮะตกตุยผู้มันตกพูดเลย นะ นะ
เดี๋ยวจะจะเอาไปปิ้นกินบ่
ว้าย น่ะฮะทางหลังทางหลัง อืม อุ้ย ใส่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า
เฮ้ยหัวไปทิ่มลง
อย่าขยอกขยอกมาหลายได้ถึกอาได้ อุ้ย
เยอะยัง
อุ้ย อีหลายจะดึกแห้งเด้อลูกเด้อมันสิถือหูดังอาเด้อ
แรงแล้ว แรงปุ๊บแล้วมันแรงหักเลย
เออ อุ้ย โอ้ย โอ้ยนั่น
แรงหลาย
ไปไหมไปเอาไปดิ วาดไปเอาไปดิ วาดลงไปเอา อืม ใช่เลยงูนะ วาดนี่หายวัดตายไปย่านขี่กระเดือน <laughs> บ้งบ้งคนน่ะใช้บ้งน่ะลงไปมันขี่กระเดือนโอ้ย พระเจ้าย่านใช้ได้ขี่กระเดือน โอ้ มันดอนแชนหูดังอาได้
นั่งฮักเลย
บดึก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  เออมันสิตกตารางค่ะ น่ะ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 บ่ดึกเด้อลูกเด้อมันสิถือหูดังอานี่เจ็บได้เจ็บให้อื้อได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ได้แม่นบ่เด็กช่างเมาเหล้าบ่พ่อนพ่อนให้สกาดเบิ่งด้วยล่ะพ่อนได้ใดพ่อนได้ใดพ่อนอยู่ข้างหน้าน่ะตึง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 เด้อ no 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 เอาไว้เอาไว้ no ตัวนี้เล่นบ่ได้เด็กน้อยเล่นบ่ได้ no มันเฉียบตายแอกเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ดูย่านเด้อลูกเด้ออืมเด็กน้อยเล่นบ่ได้เด้อลูกเด้อโอเคเห็นหน้าพ่อแม่บุญได้โอเคเห็นหน้าพ่อหน้าแม่บุญได้บ่ย่านบ่พูดหมอกบานนี่หล่ะอยู่พวกเนาะลุกขึ้นจับดีเหม็นวาดเด้เหม็นวาดหน่อยเด้อืมเอาไปไว้ไว้ไว้นะจานฮะเอามาจานนะอย่าเล่นจานอีกโน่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 อันนี้เล่นบ่ได้มะเอามายืยโน่เห็นอย่างอ่ะระวังเด้อประหยัดบงอ่ะประหยัดบงเอามันเอาไปเอาอืมย่านบ่บงนะย่านบ่บงนะฮะย่านแห้งบ่บงนะฮะย่านไหมย่านไหมโนโน่พี่ช้างอืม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 เพิ่นเพิ่นม่วนพี่ช้างนี่เอาเอาเอาว้ายเฮ็ดผีหยอกชาวกาดด้วยฮะ <laughs> เฮ็ดได้ผีหยอกชาวกาดนะเฮ็ดดูฮะเฮ็ดดูมันจะเป็นตาญาติจำชาวกาดอยู่บ่ชาวกาดมีตาดำพร้อมไดว้าย
ผีไว้
เฮ็ดดูเฮ็ดหน้าผีดูแม่นบ่หน้าผี
อันที่ก็ย่านนะบ่ได้ย่านว่าคือผีเลยย่านจะหายใจบ่ออก
อืม <laughs>
อุ้ย
ม่วนบ่ลูกม่วนบ่อีหล่าม่วนบ่ฮะเป็นหยังว้ายใช้อุบาทนะ ตุ๊กตาไผน่ะ อืมนั่งนั่ง บอกบอกให้อ้ายทุจาน้ำทุจาแม่เนาะ สอนอ้ายน้ำสอนอ้ายน้ำทุจาแม่เนาะ สอนอ้ายดูสอนอ้ายดู ใจเด้อเนาะ บอกอ้ายเด้อ บอกให้อ้ายใจก่อน ทุจาแบบใดนะ สอนอ้ายดู เออประเทศมันตกลงหันเพิ่นสิได้เล่นหลายเฮ้ย อืม เพิ่นสิได้เล่นหลาย มันตกลงหัน บ่เห็นหยังต้องหาหาในนี้ หาในพื้นหันเก็บลงหันเบิด เอ้ยก้มบุหลังอารถมัน เห็นว่านี่อาเจ็บเด้นี่ เฮ้ย นั่น กัดตีนเพิ่นแล้วเดี๋ยวเอ้ยกัดตีนวาดเอา กัดตีนวาดเอ้ย กัดตีนวาดไหนเด้อ เออว้ายกัดตีนเพิ่นว่าเดี๋ยวเอ้ยอย่าดิอุ้ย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  อีหยังดอก เมียง เมียง อุ้ย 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 วายวายวายกัดตีนเพิ่นวันนี้เอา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 วันนี้เอาเอา วายเพิ่น อืออือ อุ้ยอุ้ย <laughs> นอนลงวันนี้ วาดนอนลง นอนเด้อนอนเด้อ คนขี้ดื้อ วาดขี้ดื้อ ย่านบัดมือบัดคืนย่านแต่บง จักสิได้บง ตื่นมาเหม็นแม่จ้อยเลยเพิ่นว่า จ้อยให้หัวซะบ่เหม็นละ บ่ เพิ่นหอมกระแท้เหม็นผู้นั้นเหม็นผู้นี้ คนงามบ่ คนงามหาเหม็นแตะมู <laughs> เฮ้ย เต้นหน่อยเอ้ย ผ่อนอะไรผ่อนน่ะผ่อนก็เอ้ยมีนาผ่อนอะไร เออฉันบ่ เออเต้นติ๊กต็อกก็เออมีนานะ โอ้ โห ใช่ เอ้ยนาบ่ได้อยู่นี่ เอ้ยนาเมื่ออยู่นาผู้ตาบ่าวก็อยู่นาผู้ ในห้องใช่ บ่าวก็อยู่นาผู้ อยู่นาบ่าวกะ ตู้ก็อยู่นา ฮะ เขาอยู่นาเบิดกูคน อืมเขาบ่ได้มา เขาอยู่นาเบิดทุกคนมีแต่กาดได้เดิน มีแต่เช้ากาดน่ะ มีแต่เช้ากาดได้อยู่นี่ ฮะมีจอยว่าเมียงลูกว่ะ
ไม่เจอเอิ้นไม่เจอเอิ้น ไม่เจอเอิ้นเฮ็ดอะไรไม่เจอเอิ้น
ห้องไม่จอยปะนี่ ห้องว่าไม่จอย ห้องไม่จอยดู
จะไปสั่งเลย
ห้องไม่จอยปะนี่ ห้องไม่จอย นี่หยัง
เป็นบ้า
ผ้าห่ม ผ้าห่มมานะ
อะ
ฮะ นี่หยัง ใช่งูน่ะ
งูได้ใส่
ว้าวตัวที่
ขี้เข็บ
บ่แม่นงูหรอกขี้เข็บ
รูปมันซื่อๆมันบ่เป็นหยังดอก
ทูจ้าได้ รูปทูจ้าได้
มันบ่กัดดอกมันกัดแต่เล็กน้อยขี้ดื้อ
อืม
เจ้าดื้อบ่เลย
อีหล่าดื้อบ่ ดื้อไหม
ถ้าอีหล่าบ่ดื้อก็บ่ต้องย้าน
ฮะ ดื้อบ่ล่ะ หืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย กินเลยอยากตีเลย อยากตีคนเด้ อยากตีวาดเด้ ตีวาดเด้ ตีคนหน่อยคนหน่อยขี้ดื้อ เอ้ยกาด <laughs> กาดนอนแล้ว กาดรับแล้ว โอเคสปาลงในคลิปนี้เขาก็จะขอโตไปแล้วไปนะคลิปนี้ก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้วสบายดีและสวัสดีวัชโคทุกคนเนาะ บ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
ตกนะฮะลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายวัด บ๊ายบายเอ้ย บ๊ายบายป้าลุงก่อน เบือ เอาบ่งใส่มันก่อน บ๊ายบายก่อนค่ะ
หาอีหยัง
หาหาบ่งนะบ่มีหรอก